วันนี้นะคะจะมีเคล็ดลับง่ายๆนะคะในการที่จะมาบอกต่อนะคะว่า วิธีการสร้างความสุขให้กับตัวเองถึงแม้เราจะอยู่คนเดียวก็ตาม ทำได้ไม่ยากเลย อย่างเช่น สร้างความสุขด้วยการเปลี่ยนความคิดก่อน อันดับแรกเลยนะคะ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน การอยู่คนเดียวเนี่ยดีนะคะ ดีมากเลย เราต้องเปลี่ยนก่อนว่าเรามีความอิสระเป็นของตัวเอง เราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิตใคร เนาะ อยู่คนเดียวเนี่ยแสนจะสุขสบายค่ะ ดีมากเลย ทำให้เราไปไหนมาไหนก็ได้สบายคล่องตัว สอง สร้างความสุขด้วยการหากิจกรรมอะไรก็ได้ที่เราทำแล้วเราแฮปปี้ เรามีความสุข สร้างด้วยตัวเราเอง อาจจะไปสถานที่ต่างๆ ชอบเที่ยว ชอบช้อปปิ้ง ชอบดูหนัง ชอบฟังเพลง นี่ก็คือกิจกรรม การเล่น ติ๊กต็อก แบบนี้ก็คือกิจกรรมของเราเหมือนกัน ทำให้เรามีความสุขมากๆเลย นี่แหละค่ะ สร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง สาม เรียนรู้ค่ะ เรียนรู้ตลอดเวลา อย่าหยุดการเรียนรู้นะคะ เพราะการเรียนรู้นี่แหละค่ะ ทำให้สมองเราได้พัฒนา และมีความสุขได้ด้วยการพัฒนาตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งใคร ถึงแม้จะอยู่คนเดียวก็ตาม พัฒนาความรู้เพื่อไปต่อไปต่ออย่างมีความสุขได้โดยไม่ต้องพึ่งใคร และข้อที่สี่ หัวเราะค่ะ <laughs> หัวเราะได้ตลอดเวลา ถ้าเราหัวเราะหรือยิ้มได้ตลอดเวลาแบบนี้ โอ้ยชีวิตนี้สดใสค่ะ แฮปปี้แน่นอน หัวเราะคนเดียวก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบไปหัวเราะกับใคร เพราะเราอยู่คนเดียวไง เราก็สร้างความสุขของเราได้ หัวเราะไปเลยค่ะ แล้วการที่เรามีความสุขแบบนี้หัวเราะบ่อยๆ มันก็จะทำให้อารมณ์เราดี อารมณ์สุนทรีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งใครค่ะ หัวเราะได้ด้วยตัวเอง ข้อที่ห้า ข้อสุดท้าย อยากทำอะไรก็ทำค่ะ ทำไปเลยนะคะ อย่าได้ไปกังวลอะไร นี่คือความสุขของตัวเอง สามารถสร้างได้นะคะ ขอให้เชื่อไว้อย่างหนึ่ง เรามีความสุขได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้